ต้มเดือดถึง หนึ่งร้อย องศาก็เอาไม่อยู่ พิษร้ายในหอยแมลงภู่ที่หลายคนไม่เคยรู้นะฮะ หอยแมลงภู่ของโปรดใครหลายๆคน มันมีช่วงที่อันตรายมากๆ ที่เราคาดไม่ถึงแน่นอน เดี๋ยวพี่เจเล่าให้ฟัง หลายครั้งเราเห็นข่าวเตือนภัยเรื่องห้ามกินหอยแมลงภู่ในบางช่วง เพราะหอยแมลงภู่เป็นสัตว์กรองน้ำทะเล มันกรองทั้งแพลงก์ตอนและสารพิษที่ล่องลอยในทะเลเข้าตัวมันเอง และที่น่ากลัวคือแม้จะต้มสุกก็ไม่ได้แปลว่าปลอดภัย เพราะพิษบางชนิดทนความร้อนต้มเดือดถึง หนึ่งร้อย องศาก็ยังอยู่ในตัวหอยได้ และช่วงที่อันตรายที่สุดคือ RedTide น้ำทะเลเปลี่ยนสีทำให้แพลงก์ตอนพิษระบาด หอยดูสดสวยไม่เหม็น กลับกลายเป็นตัวเก็บพิษไว้เต็มๆ คนที่กินเข้าไปเลยไม่รู้ตัว เช่น saxitoxin ทำให้ปากชาแขนขาอัมพาตหายใจไม่ออก และกรดโอคาเดอิกทำให้ท้องเสียคลื่นไส้ พิษอาจจะลดลงบางส่วนถ้าต้มสุก แต่ยังไม่ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าหอยมาจากช่วงน้ำเสีย และช่วงที่ควรหลีกเลี่ยงการกินหอยเป็นดีที่สุดคือ ช่วงน้ำทะเลเปลี่ยนสี RedTide หลังฝนตกทำให้น้ำเสียไหลลงทะเล และมีการประกาศความเสี่ยงหรือภัยอันตรายจากกรมประมงนั่นเอง พี่เจแค่เล่าให้ฟังนะฮะ แล้วมีผู้เองคนไหนชอบกินหอยแมลงภู่กันบ้าง คอมเมนต์บอกพี่เจหน่อย ถ้าชอบแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ พี่เจยังมีเรื่องเล่าเตือนภัยอีกเพียบเลยฮะ